สวัสดีครับ คุณต้นเปิดไพ่ดูดวง มาแล้วครับ วันนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ ตอนนี้คุณทำให้พวกเขา รู้สึกยังไงนะครับ พวกเขาที่คุณนึกถึงนะ เรามาดูกัน ไม่ว่าด้วยอารมณ์ไหนก็ตามนะครับ กองที่1กองที่2ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่ นะครับ เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ผมทำสแตมป์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลย คนที่เลือกไพ่กองที่1เรามาดูกันครับว่า ตอนนี้ คุณทำให้ พวกเขาเหล่านั้นที่คุณนึกถึงรู้สึกอย่างไรนะครับ โอ้ พวกเขานั้นจับตาดูคุณเลยนะ พวกเขาจับตาดูคุณเลย ไม่อยากละสายตาจากคุณเลยนะครับ ด้วยสิ่งที่ มันเกิดขึ้น นะครับ ทำให้พวกเขาอยากจับตาดูคุณเฝ้าระวังคุณ คอยดูว่าคุณจะทำอะไรนะครับคุณตั้งเป้าอะไรไว้นะครับ หรือคุณจะทำอะไรต่อไปนะครับ คุณเป็นที่สนใจของพวกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ และ ต้อง เรียกได้ว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจ ให้พวกเขาด้วยนะ สิ่งที่เกิดขึ้น นี้นะครับ ทำให้พวกเขาอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นบ้างอยากจะเก่งขึ้นบ้าง อยากจะ ดีขึ้นกว่านี้บ้างเหมือนกันนะครับ พวกเขา หันกลับมามองตัวเองว่ามีสิ่งใด ที่จะ ต้องปรับปรุงตัวหรือเปล่า นะครับ พวกเขาอยากจะ ปรับปรุงตัวเอง ในจุดบกพร่องที่ตัวเองมี แล้วก็ อยากจะหยิบจับอยากจะช่วยเหลือคุณในสิ่งที่ ช่วยเหลือคุณได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้พวกเขาอยากจะ ค้นหาสิ่งที่ตนเองเคยมีเคยเป็น ให้กลับมามีมาเป็นเหมือนตอนนั้นนะครับ คุณไปสะกิด พวกเขา ทำให้พวกเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างใหญ่เลยนะเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ พวกเขารู้สึก อยากจะประสบความสำเร็จ พวกเขาอยากล่าความสำเร็จเพิ่ม นะครับ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ ที่คุณได้ทำให้พวกเขาเห็นหรือ มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับพวกเขาเนี่ยนะ มันกระตุ้นพวกเขามากๆนะครับ มันเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขามากๆไม่ว่าในอารมณ์แบบไหนก็ตามทีเถอะแต่ ดูจากหน้าไพ่5ใบแรกแล้วเนี่ยนะครับ พวกเขาเนี่ยอยากจะทำตัวให้ดีขึ้นแล้วก็มองคุณจับตาดูคุณนะครับ ดูคุณไว้ว่าตอนนี้คุณจะไปยังไง คุณเป็นอย่างไร แล้วคุณทำได้ดีแค่ไหน แล้วทีเนี้ย พวกเขาหันกลับมามองตัวเองแล้วก็อยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับเป็นการพัฒนาตัวเองทั้งนั้นเลย นะแต่ ไม่จำกัดนะว่าที่ทำแบบนี้ที่คิดแบบนี้ด้วยอารมณ์แบบใดนะครับด้วยอารมณ์แบบไหน นะอาจจะเป็นอารมณ์ที่ยินดีกับคุณแล้วอยากสำเร็จ เหมือนคุณหรือ อาจจะเป็นอารมณ์ที่ อยากจะแข่งขัน หรืออาจจะเป็นอารมณ์ที่ ไม่ได้ยินดี นะครับไม่ได้ยินดีแล้วก็อยากจะบอกว่าเขาก็มีดีเหมือนกัน มันเป็นไปได้หมดนะครับอันนี้เราเปิดแค่ดูว่า พวกเขารู้สึกอย่างไรนะครับพวกเขา รู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่คุณทำเนาะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือพวกเขาอยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ถัดมา พวกเขา ต้องการที่จะ แสวงหาความรู้ให้มากกว่านี้นะครับ อยากจะรู้ ในสิ่งที่พวกเขารู้ อยากจะรู้ในสิ่งที่พวกเขา ต้องใช้ ให้มากกว่านี้ ให้ทะลุปรุโปร่งให้แม่นกว่านี้ นะครับ แล้วก็มีอารมณ์ ด้วยนะมีอารมณ์ที่ว่า อยากจะ หลอกล่อสับขาหลอกคุณอยากจะมา ทำให้คุณนั้น เขวแล้วจะตลบหลังทีหลังก็มีนะครับอารมณ์อิจฉาก็มีนะ อารมณ์อยากจะทำร้ายก็มี อยากจะหลอกแล้วก็ซ้ำทีหลังก็มีอยากจะหลอกล่อ เพื่อที่จะเล่นงานทีหลังก็มี แล้วอีกกรณีหนึ่ง คืออยากจะ ช่วย อยากจะสละตัวเองเพื่อ ให้คุณนั้นได้ดีไปกว่านี้ ก็คือจะ support นั่นแหละสละตัวเองเพื่อ support คุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีทั้งสองกรณีนะ โอ้โห รู้สึกอย่างไรรู้สึกว่า บางคนนะสำหรับบางคนรู้สึกกับคุณแบบว่าเอ้ยคุณนี่แหละใช่เลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้พวกเขารู้สึกว่า นี่แหละวะ คนนี้แหละวะนะ ใช่เลยชอบนะครับ ถูกชะตานะครับ ถูกชะตาแบบเพื่อนก็ได้ แบบเพื่อนแบบกัลยาณมิตรก็ได้แบบคนรักก็ได้นะครับแต่รู้สึกดีนะ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวคุณมากนะครับเห็นคุณค่าในความเป็นคุณ เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณทำมากๆเลย รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีเลยนะ คนนี้แหละมันใช่นะครับคนนี้แหละมันคบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบกัลยาณมิตรหรือจะแบบคนรัก ไม่จำกัดนะครับเราไม่ได้เจาะนะครับเราแค่ ดูว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรนะครับ โอ้โห พวกเขารู้สึกดีมาก รู้สึกเป็นประโยชน์มาก ที่มีคุณ อยู่ ตรง นี้ ที่ มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น โดยที่คุณเข้ามาทำ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำหรือแสดงให้พวกเขาเห็นพวกเขารู้สึกว่ามันดีมากมันได้ประโยชน์มันสมประโยชน์ต่อพวกเขามันช่วยพวกเขาได้เยอะเลยนะครับ และสุดท้ายนะ พวกเขารู้สึก ว่าจากนี้ไป พวกเขา ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวกับอุปสรรคอะไรอีกต่อไปแล้ว คุณเป็นตัวอย่าง ที่ ทำให้ พวกเขาได้เห็น นี่แหละคือสักขีพยานนี่แหละคือหลักฐาน ที่แสดงให้เห็นว่าความเข้มแข็ง ที่มีมากพอ กำลังใจที่ดีมากพอ สามารถจัดการได้ทุกเรื่องแม้ว่า จะมี ปัญหา หรือเรื่องที่ไม่พึงประสงค์ถาโถมสักแค่ไหน กำลังใจ ที่ได้เห็นสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะ มันเติมเต็มพวกเขามากนะครับแล้วก็มันปลุกใจพวกเขามากว่า คุณทำได้พวกเขาก็ต้องทำได้ ไม่ว่าจะอุปสรรคหนักหนาแค่ไหนไม่กลัวอีกแล้วนะครับ มีคุณเป็นแบบอย่าง มีคุณทำให้เห็น นะครับมีคุณทำให้ดูนะครับ คุณทำได้พวกเขาก็ต้องทำได้จากนี้พวกเขาไม่กลัวอะไรอีกแล้วนะครับ โอ้ คนกองที่หนึ่ง คุณนี่นะ เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขา อย่างที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าพวกเขาจะ มองคุณเป็นแรงบันดาลใจด้วยอารมณ์ แบบไหนเนาะไม่ว่าจะด้วยอารมณ์แบบที่ว่า ยินดีกับคุณด้วย อารมณ์ที่อยากจะแข่งขันกับคุณหรืออารมณ์ที่ ไม่ยินดีกับคุณอยากจะโชว์ของว่าเขาไม่ดีเหมือนกันอะไรก็ตามนะครับแต่ พวกเขา ได้ พัฒนาตัวเองพวกเขาได้มีแรงบันดาลใจ ในการที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นอย่างมากเลยครับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เรียกได้ว่า ไม่ว่าจะอารมณ์แบบไหน มันก็ทำให้คุณนะควรจะภูมิใจอะนะครับคุณควรจะภูมิใจตัวเองมากๆนะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสุดยอดนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามาดูผลงานของผมนะแล้วก็ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่2ตอนนี้ คุณทำให้พวกเขา รู้สึกยังไงนะครับ โอ้ โห เราไม่ได้ดูกันนะว่าพวกเขาจะรู้สึกแบบไหนนะครับ ไม่ได้จำกัดนะ ว่าจะรู้สึกดีรู้สึก อยาก จะ แข่งขันหรือรู้สึกไม่ยินดี อะไรก็ตามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้พวกเขารู้สึกยังไงนะครับ ทีนี้จะบอกว่า หากคนที่ ชื่นชมคุณ จะชื่นชมยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้คนที่ชื่นชมคุณอยู่แล้วชื่นชมยิ่งขึ้นไปอีก ทำให้คนที่ เฉยๆนะ รู้สึกดีกับคุณขึ้นไปอีกนะครับหรือทำให้คนที่ ไม่ยินดีกับคุณนั้นยิ่งไม่ยินดีขึ้นไปอีก นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ คุณเป็นที่สนใจของพวกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณเป็นที่จับตามองเป็นที่ สนใจ ของพวกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเขาได้พยายาม ที่จะจ้องคุณพยายามที่จะติดตามคุณพยายามที่จะ ดูว่าคุณ จะทำอะไรยังไงต่อนะครับ คือตอนนี้คุณเป็นศูนย์กลางของพวกเขาเรียบร้อยแล้วพวกเขาสนใจคุณมากเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็จับจ้องคุณมากนะครับ อยากรู้ว่า คุณจะทำยังไงต่อคุณจะเป็นยังไงต่อนะครับเราไม่ได้ฟิกหรอกนะว่าจะ จับตาดูคุณด้วยอารมณ์ไหนก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นไปได้ทั้งคนที่ยินดีกับคุณอยู่แล้วเขาก็ยิ่งยินดีขึ้นไปอีกคนที่เฉยๆก็เริ่มจะสนใจคุณนะครับ คนที่ไม่ชอบ ก็ยิ่งไม่ชอบยิ่งไม่พอใจนะครับคนที่ไม่ยินดีก็ยิ่งไม่ยินดีขึ้นไปอีกนะครับ แต่จับตาดูคุณแน่นอนนะครับจับตาดูคุณอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ละสายตาจากคุณแน่นอนนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่คุณทำให้พวกเขาเห็นนั้น มันทำให้พวกเขารู้สึกว่า โห นี่แหละวะ ที่มันเรียกว่าความสำเร็จความสมหวัง นี่แหละว่าความสมบูรณ์ความสำเร็จความสมหวังนะครับ ไม่ว่าจะมองคุณด้วยอารมณ์ไหนแต่เห็นกันจะเห็นเต็มๆตาเลยว่านี่แหละวะความสำเร็จความสมบูรณ์ความสมหวังนะครับโอ้โห มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับ และก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้พวกเขานั้น รู้สึก มีความมุ่งมั่น อย่างแท้จริงที่จะ ทำ ในเส้นทางของเขา นะครับ ไม่ว่าพวกเขาจะ ทำอะไรอยู่พวกเขาเห็นความสำเร็จของคุณแล้วเนี่ยนะ เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ พวกเขารู้สึก อยากจะกลับไปตั้งใจ ไปมุ่งมั่นไปจดจ่ออย่างแน่วแน่ อย่างไม่ถอยกลับกับสิ่งที่พวกเขาได้เลือกที่จะทำแล้วนะครับ จริงจังมากนะครับ ตอนนี้ จริงจังกับเป้าหมายของตัวเองมากๆเลย พวกเขานะ แล้วก็ตอนนี้นะ พวกเขาอยากจะแสดงศักยภาพนะครับ พวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะ พวกเขาอยากจะแสดงศักยภาพของเขา ว่า พวกเขาก็มีดีเช่นกัน พวกเขาก็ทำได้เช่นกัน คุณทำได้ เขาก็ต้องทำได้ พวกเขาก็มีศักยภาพที่ไม่น้อยไปกว่าคุณเช่นกันนะครับ โอ้ พวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะ หรือสิ่งที่คุณได้ร่วมกันทำกับพวกเขานั้น มันเป็น สิ่งที่ ดีมากๆ มันเป็นดั่งพรวิเศษ ที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ การที่คุณได้ทำให้พวกเขาเห็น หรือได้ช่วยพวกเขาทำ ได้ทำร่วมกับพวกเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ มันได้ประโยชน์พวกเขามากๆ แล้วมันเปรียบเหมือนพรที่ดีเลยอะ ที่มีคุณอยู่ตรงนี้นะครับ พวกเขาอยากจะ ศึกษาหาความรู้ ในเส้นทางของพวกเขาเพิ่มขึ้นอีก พวกเขาอยากจะมีความรู้ ในสิ่งที่พวกเขาทำให้มากกว่านี้ อยากจะเก่ง อยากจะมีปัญญา อยากจะมีความรู้ให้มากกว่านี้ อยากจะมีความสามารถให้มากกว่านี้ครับ จากไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย มันเห็นได้ชัดเลยว่า ไม่ว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ไม่ว่าพวกเขาจะยินดีหรือเฉยๆ หรือไม่ยินดีกับคุณ ไม่หวังดีกับคุณเลย ไม่ชอบคุณเลย มันปฏิเสธไม่ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณทำให้พวกเขาเห็น หรือคุณได้ไปช่วยพวกเขา ได้ไปร่วมกันทำกับพวกเขา มันทำให้พวกเขานั้น อยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้น อยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น มันมีแรงผลักดันให้พวกเขาทำตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ โอ้ พูดมาแล้วก็ขนลุกนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น พวกเขาคิด อยู่หลายอย่าง มีคนหลายกลุ่มเนาะ กลุ่มที่ ยินดีกับคุณ อยากจะยื่นข้อเสนอบางอย่าง เพื่อขอหรือแลกเปลี่ยนกับคุณ กลุ่มคนที่ เฉยๆกับคุณก็อยากจะยื่นข้อเสนอดีๆเพื่อแลกเปลี่ยนกับคุณ หรือขอบางอย่างจากคุณ ส่วนคนที่ ไม่หวังดีกับคุณไม่ยินดีกับคุณ เขาก็อยากจะแข่งขัน อยากจะวัดกันกับคุณว่า คุณกับเขาเนี่ยใครจะ เก่งกว่ากัน แต่ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนนะ คุณน่ะ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ดูสิอยากจะพัฒนา ตัวเองให้ดีขึ้นอยากเก่งขึ้น แม้กระทั่งคนที่ไม่ยินดีกับคุณเนี่ย เขายังอยากจะพัฒนาให้เก่งขึ้นเพื่อเอามาสู้กับคุณเอามาปะทะเอามาแข่งกับคุณเลยนะครับ และสุดท้าย เฮ้ย คุณเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขา อย่างชัดเจนว่า ขอแค่มีความตั้งใจมีความเข้มแข็งไม่ว่าอุปสรรคแบบใด ไม่ว่าปัญหายังไงจะถาโถมเข้ามา ขอแค่จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจจริง มันสู้ได้หมดมันทำได้หมด นะครับ มีสักขีพยานให้เห็นแล้วคือคุณ คุณคือหลักฐานสำคัญคุณคือพยานสำคัญที่ยืนยันว่า เนี่ยความเข้มแข็งความตั้งใจจริง มันรับมือ ได้ ทุกปัญหา หรือทุก ความรับผิดชอบ รับมือได้หมดไม่ว่าจะหนักจะเยอะยังไง ทำได้หมดนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ แม้กระทั่ง ว่า คนที่ไม่หวังดีกับคุณยังดูคุณเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วผมประทับใจตรงที่ว่า คุณทำให้คนที่เฉยๆ กับคุณน่ะ มาสนใจคุณได้มามองคุณเป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับ คนที่ยินดีกับคุณเนี่ยพวกเขายิ่งยินดีกับคุณขึ้นไปอีกโดยไม่ต้องสืบเลยนะครับ สุดยอดจริงๆถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าคุณพยายามทำอะไรอยู่ ขอให้ทุกๆอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ